หลายคนอาจจะคิดว่าการวางแผนการเงินเป็นเรื่องของตัวเลขที่ยุ่งยากและน่าเบื่อใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วอะแก่นของมันคือการออกแบบชีวิตเลยนะ ในตอนนี้เราจะมาดูกันว่า แค่ปรับวิธีคิดเรื่องเงิน จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นอย่างมหาศาลได้ยังไง ลองมาดูกันให้ลึกกว่านี้นะครับ คือปัญหาส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราหาเงินได้มากน้อยแค่ไหนเลยนะ แต่มันอยู่ที่วิธีการจัดการเงินต่างหาก ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากที่ไม่มีใครเคยสอนเราแบบจริงจัง และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เอาล่ะครับ และนี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เริ่มตั้งแต่การทำความเข้าใจกับดักความคิด ไปจนถึงการมีพลังในการควบคุม และออกแบบชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย กับดักความคิดเรื่องเงิน คือหลายคนมากๆเลยนะครับ มักจะเผลอคิดไปว่า การหาเงินได้เยอะๆ มันก็เท่ากับการมีชีวิตที่มั่นคง แต่ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิงเลย เราต้องแยกสองคำนี้ให้ออกขาดจากกันเลยนะครับ รายได้กับความมั่งคั่ง รายได้เนี่ยมันก็เหมือนกระแสน้ำไหลเข้ามาแล้วก็ไหลออกไป ต่อให้ไหลเข้ามาเยอะแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีแผนกักเก็บที่ดี สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไร ในขณะที่ความมั่งคั่ง มันคือรากฐานครับ คือสิ่งที่มันคงอยู่หลังจากที่เราจ่ายทุกอย่างออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นมีรายได้สูงไม่ได้แปลว่าจะมั่งคั่งเสมอไปนะ รู้ไหมครับว่าความล้มเหลวทางการเงินส่วนใหญ่ มันไม่ได้มาจากโชคร้ายอะไรเลยนะ แต่มันมาจากการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในทุกๆวันที่เราทำไป โดยไม่เคยคิดไม่เคยวางแผน เหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราจ่ายเงินซื้ออะไรสักอย่าง เรากำลังโบดเลือกอนาคตให้กับตัวเองอยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เอาละครับ มาถึงตรงนี้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย เป็นแนวคิดที่ถ้าเข้าใจแล้วจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงินไปตลอดกาลเลยครับ นี่คือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เราต้องเลิกวิ่งไล่ตามเงิน แล้วหันกลับมาถามตัวเองจริง ๆ จังๆ ก่อนว่า เฮ้ย ชีวิตแบบไหนกันแน่ที่เราอยากได้ จากนั้นค่อยใช้เงินเป็นเครื่องมือเพื่อไปสร้างชีวิตแบบนั้นขึ้นมา ไม่ใช่ปล่อยให้เงินเป็นเจ้านาย แล้วลากเราไป ลองจินตนาการตามดูนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเลย ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ชีวิตแบบไหนคือชีวิตที่เราจะใช้อยู่จริง ๆ คำถามนี้มันจะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับ ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ ในชีวิต แล้วเป้าหมายที่แท้จริงที่เงินควรจะเข้ามาช่วยสนับสนุนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ โอเค ทีนี้พอเราเข้าใจเหตุผลที่ต้องทำแล้ว ก็ถึงเวลาของวิธีการกันบ้าง ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นระบบที่ง่ายมากๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงเลย ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับว่าเรามีถังเงิน 3 ใบ เงินทุกบาทที่หามาได้ จะต้องถูกแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนลงในถังสามใบนี้ ใบแรกเพื่อการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เติมพลังให้เราในวันนี้ ใบที่ 2 เพื่อความมั่นคง เป็นกรอบป้องกันอนาคต และใบสุดท้ายเพื่อการเติบโต เป็นเครื่องยนต์ที่จะสร้างอิสรภาพให้กับเรา แล้วไอ้ถังใบที่ 2 เพื่อความมั่นคงเนี่ยแหละครับสำคัญมากๆ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้น มันไม่ใช่แค่เงินออมธรรมดานะ แต่มันคือเงินที่ซื้อพลังให้กับเรา พลังที่จะกล้าเดินออกจากงานแย่ๆ สถานการณ์แย่ๆ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี มันคือเงินที่ซื้อทางเลือกให้กับชีวิตเราครับ แล้วทำไมต้องแยก เพราะนี่คือกับดักที่อันตรายที่สุดเลยครับ ถ้าเราไม่แยกเงิน 3 กองนี้ออกจากกันนะ เงินทั้งหมดมันจะไหลปนกันมั่วไปหมด แล้วเราก็จะใช้มันไปตามอารมณ์ชั่ววูบ สุดท้ายไม่ว่าจะหาเงินมาได้มากแค่ไหน มันก็จะรู้สึกว่าไม่เคยพอสักทีตลอดเวลาเลย ทีนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องภายในใจกันบ้าง เรื่องจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการใช้จ่ายของเรา ซึ่งบางทีการเข้าใจตัวเองเนี่ย มันสำคัญกว่าการมีวินัยที่เข้มงวดแบบหักดิบซะอีกนะ ลองมาดูกันครับว่าตัวกระตุ้นทางอารมณ์ยอดฮิตที่ทำให้เราเผลอใช้เงินแบบไม่รู้ตัวเนี่ย มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความต้องการให้คนอื่นยอมรับ การเปรียบเทียบกับคนในโซเชียล หรือแม้แต่ความกลัวว่าจะตกเทรนด์ การรู้เท่าทันอารมณ์พวกนี้นี่แหละ คือด่านแรกของการควบคุมเลย แล้วถ้าจะให้ลึกลงไปอีกขั้นนะครับ ลองถามตัวเองดูว่า ตอนที่เรากำลังจะควักเงินจ่ายเนี่ย เรากำลังเล่าเรื่องอะไรให้ตัวเองฟังอยู่ เรากำลังพยายามใช้เงินซื้อความรู้สึกอะไร ซื้อการยอมรับหรอ ซื้อความสุขชั่วคราวหรือเปล่า การเข้าใจเรื่องเล่าในหัวตัวเองนี่แหละ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นเยอะเลย แล้วพอเราเริ่มจัดการเรื่องทั้งหมดนี้ได้ ทั้งเรื่องระบบ ทั้งเรื่องจิตใจ ผลลัพธ์ที่มันจะเปลี่ยนชีวิตอย่างแท้จริง มันก็จะเริ่มปรากฏขึ้นมาครับ และผลตอบแทนสูงสุดของการวางแผนการเงินเนี่ยนะ มันไม่ใช่รถหรู ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ แต่มันคือพลังแห่งการปฏิเสธ ใช่ครับ มันคือสินทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุด ความสามารถในการที่จะพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับชีวิตเรา พอมาดูเทียบกันแบบนี้ จะเห็นภาพชัดเจนมากๆ เลย ระหว่างชีวิตที่ไม่มีแผน ที่ทางเลือกต่างๆ มันถูกสถานการณ์บังคับ กับชีวิตที่เราออกแบบเอง ที่ทุกการตัดสินใจมันถูกนำทางด้วยคุณค่าที่เราเชื่อ ความเครียดต่างกัน อิสระในอาชีพการงานต่างกัน โอกาสที่มองเห็นก็ต่างกัน ซึ่งความแตกต่างมหาศาลนี้มันเกิดจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ นั่นก็คือการมีแผนทางการเงินที่ดีนั่นเองครับ ผมอยากให้จำภาพนี้ไว้เลยนะครับ แผนการเงินเนี่ยมันไม่ใช่กรงขังที่ทำให้ชีวิตเราเล็กลง แต่เปรียบไปแล้วมันเหมือนการสร้างรันเวย์ที่แข็งแรง เพื่อให้ชีวิตเราได้ทะยานขึ้นไปได้สูงกว่าเดิม ไกลกว่าเดิมต่างหาก เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ที่เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะยาว การกลายเป็นสถาปนิก ผู้ออกแบบอนาคตของตัวเอง สิ่งที่เราต้องทำคือ เปลี่ยนเป้าหมายในใจเราใหม่เลย จากเดิมที่คิดว่าต้องเป็นนักล่าเงินที่เก่งขึ้น ที่ต้องคอยวิ่งไล่ตามเงินไปตลอดชีวิต ให้เปลี่ยนมาเป็นการเป็นผู้สร้างระบบ คือเราทำงานหนักครั้งเดียวเพื่อสร้างระบบที่ดี แล้วหลังจากนั้นก็ให้ระบบมันจัดการเรื่องเงินทำงานแทนเราอย่างชาญฉลาด มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า คนที่ไม่ต้องรีบร้อนมักจะเป็นผู้ชนะในระยะยาว ซึ่งมันจริงมากๆครับ เพราะความมั่นคงทางการเงินมันทำให้เราใจเย็นได้ เรามีเวลาคิด มีเวลาตัดสินใจได้ดีขึ้น และนี่คือความได้เปรียบที่สำคัญที่สุดในเกมชีวิตระยะยาวเลย บางทีเราอาจจะต้องนิยามคำว่าความหรูหรากันใหม่นะครับ ความหรูหราที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่รถสปอร์ตคันแพง แต่มันคือความสามารถที่จะล้มได้ ที่จะผิดพลาดได้ แล้วยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งจากศูนย์ สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุด มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะทำทั้งหมดนี้ได้ไหม แต่อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ อะไรคือก้าวเล็กๆ แค่ก้าวเดียว ที่เราจะทำได้ในวันนี้ เพื่อเริ่มต้นเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตของตัวเอง เพราะการกระทำเล็กๆ เพียงหนึ่งอย่างในวันนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราเลยก็ได้ค่ะ